หอยลายผัดพริกเผาสูตรนมสด พร้อมเคล็ดลับไม่ต้องแช่หอยเป็นชั่วโมงให้เสียเวลา มาดูกันเลยครับ วัตถุดิบของเรานะครับ ก็มีหอยลาย สามร้อย กรัมครับผม และก็ใบโหระพาตามชอบครับ กระเทียมสับเล็กน้อยครับ พริกเผา สอง ช้อนโต๊ะพูนๆไปเลยนะครับ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ นมข้นจืดคาร์เนชั่น สอง ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับผม อันดับแรกเราจะนำหอยมาล้างในน้ำเกลือก่อนนะครับ ไม่ต้องแช่นะครับ ปกติทุกคนจะให้แช่หอยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมง เคล็ดลับที่ผมเอามาฝากวันนี้ไม่ต้องแช่ครับผม รับรองว่าไม่คาวแล้วก็ไม่มีดินเหมือนกันครับผม ล้างให้ทั่วแบบนี้นะครับ ล้างให้หมดดินแล้วก็เริ่มเลยครับ อันดับแรกวันนี้ผมใช้กระทะเชฟบุ๊คขนาด ยี่สิบสอง เซนติเมตรทรงลึกครับ นำหอยใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ ผมไม่ต้องใส่น้ำนะครับ แบบนี้นะครับ จะทำให้หอยอ้าสามารถล้างดินง่ายๆ แล้วก็จะไม่เสียรสชาติความหวานของหอยไปเหมือนกับการลวกนะครับผม เริ่มจากเปิดไฟครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับผม ให้หอยนั้นแค่เกือบสุกนะครับ แค่ห้าเปลือกออกก็พอไม่ต้องให้หอยนั้นสุกจนหมดนะครับ จะเห็นแบบนี้เลย และต้องบอกเลยนะครับว่ากระทะของเรานะครับผมใช้กับหอยเปลือกแข็งแบบนี้ไม่เป็นรอยแน่นอนเห็นไหมครับว่าหอยเริ่มอ้าแล้วแต่ยังไม่สุกดีนะครับ ผมก็จะปิดไฟแล้วครับนำลงมาใส่อ่างผสมครับ และเราก็จะล้างน้ำอีกทีครับ เพราะว่าอาจจะยังมีดินที่ติดอยู่ข้างในนะครับ แต่ตอนนี้หอยอ้าแล้วจะล้างได้ง่ายมากนะครับ แต่ตอนนี้หอยจะสุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้างให้หมดเลยครับ หรือใครทำร้านอาหารทำแบบนี้เตรียมไว้พอลูกค้ามาสั่งแล้วเอาไปผัดต่อได้เลยครับผม ในเครื่องผัดของเราก็จะมีความหวานของหอยอยู่ เพราะว่าหอยยังไม่สุกเต็มที่นะครับผม ล้างให้ทั่วแบบนี้นะครับ ให้หมดโคลนหมดดินนะครับ หลังจากนั้นผมต่อไปผมใช้กระทะเชฟบุ๊คขนาด ยี่สิบหก เซนติเมตรทรงตื้นครับ แน่นอนครับ ผัดเมนูไหนก็ไม่ติดกระทะ และต่อให้เป็นหอยเปลือกแข็งกระทะก็ไม่เป็นรอยแน่นอนครับผม ใส่น้ำมันลงไปครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับผม ใส่กระเทียมสับลงไปก่อนเลยครับผม ผัดกระเทียมพอหอมนะครับผม ตามด้วยหอยที่เราเตรียมไว้ครับ หลังจากนั้นก็ผัดสักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เริ่มปรุงรสชาติเลย จะใส่อะไรก่อนหลังก็ได้นะครับ ผมเริ่มจากใส่น้ำตาลลงไปก่อนเลยครับ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะลงไปแล้วครับผม แล้วก็ตามด้วยพริกเผาสองช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็นมคาร์เนชั่นสองช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้หอยสุกดีเลยครับผม เนี่ยแหละครับผัดไปเรื่อยๆนะครับผม น่ากินมากๆตอนนี้ได้กลิ่นหอมๆแล้วนะครับ ถ้าโทรศัพท์คุณผู้ชมมีกลิ่นก็คงจะดีนะนี่กระดกแบบนี้ก็ได้ครับไม่ต้องกลัวกระทะเป็นรอยครับผัดได้เลยครับสบายๆ ตัวนี้ครับเป็นผิวเคลือบไทเทเนียมครับรับรองว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนอ่ะผัดแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปมากน้อยตามชอบอย่างที่ผมบอกได้เลยครับ พอใส่ใบโหระพาลงแล้วก็ผัดต่ออีกนิดเดียวแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับผัดนานไปเดี๋ยวใบโหระพาเหี่ยวเกินไม่น่ารับประทานนะครับผมแล้วก็จัดลงจานได้เลยครับ นี่วันนี้เลือกจานสีแดงนะครับสีสดใสทำให้หอยดูเด่นขึ้นน่ารับประทานขึ้นนะครับ หอยลายสูตรนี้นะครับผมเวลาผัดมาแล้วก็จะมีน้ำนะครับที่มาจากนมข้นจืดเอาไว้คลุกข้าวยิ่งอร่อยเลยครับผมต้องบอกว่าสูตรนี้สูตรเด็ดนะครับลองเอาไปใช้กันได้นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องครัวเชฟบุ๊คด้วยนะครับ
กระทะเชฟบุ๊คสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึง สอง เท่าทนทานกว่าเหล็กถึง ห้า เท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหาและก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิดไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอนใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ